กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ช่อง TNP Race อีกแล้ว ก็วันนี้จะมารีวิวหมวก ก็ได้หมวกมาฟรีเป็นหมวก ของฟิล เป็นลายน่าจะที่เขาเห็นแล้วเขาส่งมาให้ เพราะว่ามันเข้ากับรถมั้ง ลายเดียวกับรถเลยเดี๋ยวให้ผู้ชมดู ลายเดียวกับรถเลย ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องตัวนี้ดูกันนะว่ามันเป็นหมวกแบบไหน
ลายเดียวกับรถจริง
ลายเดียวกับรถจริงๆ หมวกใหม่ โอ้โห สวยฮะ โอ้ คือ ทางเขาส่งมาให้ฮะว่าอยาก ให้ผมรีวิวให้หมวก มันเป็นยังไง สำหรับผมแบบ มันหมวกกะโหลกกะลามากอะน้องๆมันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ก็ มัน ไม่อยากใส่อะน้องๆเนี่ยกับพี่มันต้องหมวกแบบเนี้ยเนี่ย บีโมล่า
ๆเอา
เนี่ยอันนี้เขาส่งมาให้พี่ว่าจะ ทำไงดีเห็นไหมไอ้เหี้ยหลุดแล้วอะ ปองแปงมากเลยเนี่ยจับนิดเดียวหลุดแล้วอ่ะ
บอกไก่ข่อยมา
ไม่เอาอ่ะคิดว่าแบบ ไม่เอาก็ ถามว่าสวยไหมก็สวยนะสีเข้ากับรถเลย ก็ขอบคุณคนส่งมาให้ หมวกนี้ก็เอาไว้ก่อน ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ผมขอซะพี่ขอซะ
เนี่ย ฮะ เอาไปทำอะไร
เอาไปใส่ให้เมียเมียไม่มีหมวก
ไม่ให้ ถ้าเอาไปเตะทิ้ง
เอาแล้ว
สำหรับพี่ไม่อยากให้เอาหมวกกะโหลกกะลา
เอาผมเอาไปเตะให้พี่เลยเอา
หมวกกะโหลกกะลาพี่ไม่อยากให้เอาไปใส่
จริง ผมเตะเลยเนี่ย
เตะแล้วเอาพี่
พี่ซื้อมาเท่าไหร่พี่ซื้อมาเท่าไหร่
เขาให้มา
ให้ฟรีใช่ไหม
ให้ฟรีหมวกสำหรับพี่มันไม่คือ
ถ้าผมเตะจริงพี่ไม่ว่าใช่ไหม
ไม่ว่าเตะทิ้งเลยเอาเตะเอาเตะ
เอา
ทิ้งเลยเอาเตะเอาเตะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอาจริงอ่ะ
เฮ้ยมันเตะจริง
เครียดไหมดิเครียดไหมดิ
เฮ้ย มันไปเองว่ะ
ไปเดี๋ยวทัวร์ลงเดี๋ยวทัวร์ลง
มันไปเอง
ปิดคลิปก่อนปิดคลิป